สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังหูไว้หูฟังเรื่องที่ใช่เข้าใจทุกมุมมองพบกันกับดิฉันชุติมาพึ่งความสุขและอาจารย์วีระธีรพัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณชุติมา
วันนี้เราเจอกับคุณผู้ชมเนี่ยในวันศุกร์นะคะ ซึ่งก็มีช่วงของถามมาตอบไป เป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้ามาถามอาจารย์วีระธีรพัฒน์ในหลากหลายคำถามด้วยกันค่ะ และทางทีมงานเราก็จะคัดเลือกผู้โชคดี เพื่อรับมอบของที่ระลึกจากขาวละออเภสัชนะคะ แล้วก็จะเฉลยรายชื่อของผู้โชคดีในสัปดาห์หน้านั่นเองค่ะคำถามก็มีหลากหลาย เมื่อช่วงประมาณกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เราคุยเกี่ยวกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ทางแบงก์ชาติขึ้นไป
โอเค ทาง ธนาคารประเทศไทยเขาก็ปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมคิดว่าหลายคนก็คงจับตามองว่า
ค่ะ มันเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วนะตอนเนี้ย
แล้ว เป็นดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วอัตราดอกเบี้ยเงินฝากมันจะขึ้นไหมเท่าที่ผมสดับตับฟังเนี่ย
ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยเงินฝากน่าจะยังไม่ขยับ
อืม
น่าจะยังไม่ขยับเลย
ค่ะ
นะคราวนี้ใครที่คล้ายๆกับว่าอาจจะมีคุณผู้ชมบางท่านรอจังหวะที่ดอกเบี้ยจะขึ้นถ้าถามว่าขึ้นมากไหมคงไม่มาก
ค่ะ
สิ่งที่เรา ควรจะพิจารณาตอนนี้อันนี้ผมพูดถึงผู้ฝากเงินอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับคนลงทุนในหุ้นกู้ไม่เกี่ยวกับคนลงทุนในตลาดหลักทรัพย์อะไรเงี้ย คือ ลำดับแรกเลย การจะฝากเงิน ขอให้เลือก สถาบันการเงิน ที่ได้รับการคุ้มครองโดยสถาบันประกันเงินฝาก
ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะมีการกำหนดเอาไว้ในพระราชบัญญัติสถาบันประกันเงินฝากหนึ่งแล้วก็ อยู่ในธุรกิจที่เป็นตามพระราชบัญญัติธุรกิจ ธุรกิจการธุรกิจประกอบธุรกิจการเงินของทางธนาคารประเทศไทย ไอ้ตรงนี้ต้องเป็นจุดแรกเลย
อืม
นะส่วนดอกเบี้ยเนี่ยนะผมเข้าใจว่าถ้าท่านดูธนาคารขนาดใหญ่เนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันค่อนข้างมันค่อนข้างจะต่ำอะ
ค่ะ
ถ้าฝากแบงก์อย่างที่ผมฝากอยู่นะดอกเบี้ยเงินฝากประจำหกเดือนปีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก
เออ แต่นะอาจารย์นิดหน่อย
ต่อปี ล้านละห้าพัน ล้านละ หกพัน แล้วยังเสียดอกเบี้ยภาษีดอกเบี้ยเงินฝากด้วย
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก็อาจจะมีหลายๆท่าน ไม่ทราบนะ คือที่จริงก็มีธนาคารที่เขาทำธุรกิจ
ค่ะ
รับฝากเงินจากประชาชนแต่ว่าก็ให้อัตราดอกเบี้ยที่น่าสนใจ
คือมีคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยเขาก็ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้มาค่ะอาจารย์คะ อย่างคุณผู้ชมท่านนี้เขาถามว่าช่วงนี้เนี่ยดอกเบี้ยมันขาขึ้นนะคะอาจารย์คะ
ว่า ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ฝากเงินอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินไปฝากประจำเนี่ยมันจะดีไหมคะอาจารย์ อาจารย์พอจะมีข้อมูลไหมเอ่ย
เออไอ้ฝากประจำอ่ะถ้าเราไม่ใช้ในระยะเวลาที่ฝากไว้เนี่ยมันดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่ไหนล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ดอกเบี้ยมันจะรู้สึกว่าถูกใจเราหน่อย
ค่ะ
นะ
อาจารย์พอจะมีข้อมูลไหมล่ะคะ
เออ หลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อธนาคารนี้นะ
ค่ะ
ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย
อันนี้อาจารย์ไปติดตามอ่านข่าวมา
อ่าใช่อันนี้คือคือคือพูดง่ายๆว่าถ้าถามเนี่ยตอนนี้ผมเข้าใจว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของเขาเนี่ยน่าจะสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารที่คุณอาจจะคุ้นชื่อนะแต่ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสถาบันการเงินที่ประกอบธุรกิจภายใต้พระราชบัญญัติธนาคารภายใต้พระราชบัญญัติประกอบธุรกิจสถาบันการเงิน
ค่ะ อืม ชื่อว่าธนาคารไทยเครดิตนะคะ
เออตอนนี้ถ้าเอาอย่างนี้นะ เอ่อจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยมีเวลาประมาณสองอาทิตย์
ค่ะ
ถ้าใครที่ต้องการจะฟิกอัตราดอกเบี้ยเอ่อที่มันเป็นเงินฝาก
ทั้งระยะยาวแล้วก็ระยะสั้นเขามีให้เลือก
ตอนนี้มีเงินฝากประจำสิบเจ็ดเดือน
ค่ะ
ดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด
ต่อปี
ต่อปีแล้วก็รับดอกเบี้ยทุกเดือน
ค่ะ
นะฝากประจำพิเศษสิบห้าเดือนดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดสี่ห้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขา offer ราคานี้ offer ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
จนถึงวันที่สามสิบเอ็ด
สิงหาคมนี้
อ่าส่วนถ้าเกิดใครเนี่ยโอเคเฮ้ยกลัวดอกเบี้ยมันจะขึ้น
สิ้นเดือน
ก็เอาที่มันเป็นระยะสั้นหน่อย
ระยะสั้นหน่อยเนี่ย
ตอนนี้เขามีดอกเบี้ยระยะสั้นคืออัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำแปดเดือน
ค่ะ
อัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดสอง ร้อยละ หนึ่งจุดสอง ต่อปี
เปิดบัญชีขั้นต่ำเท่าไหร่คะอาจารย์
พันหนึ่งแต่ฝากสูงสุดไม่เกินยี่สิบล้านนะเท่าที่ผมทราบ
แค่นั้นเอง ค่ะ
เพราะเนี้ยคือต้องเข้าใจนะว่า แปดเดือนอัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดสอง ก็คิดแค่แปดเดือนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแปดเดือนได้ หนึ่งจุดสอง นะไอ้นั้นมันอัตราดอกเบี้ยต่อปี
อ๋อ ค่ะ
นะส่วนอีกอันหนึ่งก็ยังมีเงินฝากประเภทรับดอกเบี้ยเร็วๆเงินฝากทันใจสิบสองเดือนร้อยอัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดสี่
ค่ะ
แล้วก็เออแต่ว่าฝากสูงสุดอันนี้ฮะเขาอั้นเห็นไหม
ค่ะ
เขาอั้นรายหนึ่ง
อันนี้ไม่เกินล้านห้า
เออรายหนึ่งไม่เกินล้านห้าอันนี้อันนี้ก็น่าสนใจ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็น่าสนใจแล้วมันยังมีประเภทหนึ่งนะฝากฝากที่เป็นฝากต่อเดือนทุกเดือนเท่าๆกันนะ
ค่ะ ค่ะ สร้างวินัยการออมเหรอคะอาจารย์
แล้วไม่ เราไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก
ค่ะ
อันนี้มันจะมีประเภทหนึ่งให้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อ่าแต่ว่าต้องออมทุกเดือนอันนี้ก็มีระบบ
และถ้าเป็นนิติบุคคลนะคะอาจารย์
โอ้นิติบุคคลนี่รายละเอียดมันเยอะนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยมีทั้งเงินฝากประจำนะเก้าเดือนถึงสามสิบหกเดือน
ค่ะ
ดอกเบี้ยก็เป็นขั้นบันได
โอเค
หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสามห้า หนึ่งจุดแปด หนึ่ง เอ้ยโทษ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าห้า
ค่ะ
นะส่วนจริงๆพวกพวกที่เป็นพวกไอ้ธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
เขามักจะใช้ใช้ใช้ฝากแบบที่เอาไปใช้ได้ด้วย
อืม คือเขาคำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวัน
นะอันนี้ เป็น
แล้วก็รับดอกเบี้ยรายเดือนไปเลย ไม่จำกัดจำนวนครั้งในการฝากถอนต่อเดือนด้วย
เออเป็น ใช่ใช่ใช่อ่ะคราวนี้ก็เป็นออมทรัพย์ธุรกิจ
ค่ะ
อันนี้เขาให้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งห้า ต่อปี
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจเนี่ยนะคะ ก็สามารถเดินไปสอบถามรายละเอียดของเขาได้นะคะ
เออ
สาขาของธนาคารไทยเครดิตนะคะ หรือว่า call center ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ ก็ได้เช่นเดียวกัน
ไอ้เบอร์ call center เนี่ยคุณพูดช้าๆ
<laughs> ย้ำอีกครั้ง
คนคนดูทีวีเนี่ยเขาไม่ทันจดหรอกยกเว้นเขาจะขึ้นเบอร์
ศูนย์สอง อ่านนุ่นย้ำให้อีกที ศูนย์ สองหก
เออ
เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้าสี่
เอ
อ่าถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยนะคะ
อ จะได้จดทันมันชอบเวลาวิทยุทีวีพูดมันจะรีบกันไปไหนคนบอกเบอร์มันต้องบอกช้าๆเบอร์โทรศัพท์อ่ะ
<laughs> อาจารย์บอกว่าฟังไม่ทัน นี่ถูกใจคุณผู้ชมเลยรวมไปถึงก็สามารถไปดูในส่วนของดอกเบี้ยธนาคารอื่นๆได้
โอเคอ่าอันอันนี้เรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยอ่ะ
ค่ะอาจารย์คะ
อันนี้คำถามชาวบ้านทั่วไปอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับดอกเบี้ยมีไหม
เกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าอาจารย์การไฟฟ้าทั้งสามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกฟนกฟภกฟผเนี่ยนะคะถือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจ
เออ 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 เออ
ทำไม ถึงรัฐเนี่ยไม่พยายามพยุงค่าไฟฟ้าไปก่อนอย่างน้อยก็ขอให้ชะลอการขึ้นค่าไฟไปก่อนคะ
นี่พยุงแล้วนะครับ
ที่เขามีภาระแบกมามันนะ
ขณะนี้พยุงแล้ว
ค่ะ
พยุงจนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย จ่ายเงินแล้วติดหนี้เขา เป็นแสนล้านแล้ว
ค่ะ
เหมือนกับกองทุนน้ำมันก็เป็นแสนล้านแล้วเขาถึงได้มีการพิจารณาปรับ
ค่ะ
ค่าไฟฟ้าผันแปรนะตามสเต็ป
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องของการที่ราคาเชื้อเพลิงขึ้นเพิ่มขึ้นค่าเงินบาทอ่อนลงอะไรต่ออะไรพวกนั้นน่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังรัฐบาลก็กำลังหาวิธีในช่วงสิบกว่าวันเนี่ยว่าคนที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยเนี่ย ค่า เอฟ ที รอบใหม่ที่จะขึ้นเดือนกันยาอีกประมาณหกสิบสตางค์รวมของเดิมด้วยประมาณเก้าสิบสตางค์เนี่ย จะจะจะช่วยยังไงเออจะจัดยังไงจะใช้อัตราไหนจะใช้อัตราตอนเดือนมกราถึงเดือนเมษาหรือจะใช้ตอนเดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหาจะเอาอัตราไหนซึ่งก็จะมันก็ต้องมีเงินชดเชยหรือว่าถ้าเกิดคนที่ใช้เกินไปถึงห้าร้อยหน่วยอะไรเงี้ยจะจัดยังไงนะอันนี้กำลังอยู่แต่แค่นี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องใช้เงินประมาณ แปดพัน ล้านรัฐบาลต้องอุดหนุนนะ
อ๋อ
แค่ที่ผมพูดว่าคงค่าไฟคงค่าไฟฟ้าผันแปรอัตราเดิมไว้นะแค่นั้นยังไม่ได้บวกของใหม่นี่นะ
ค่ะ
อันนี้รัฐบาลก็ต้องควักเงินจ่ายเพิ่มแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครัฐบาลต้องจัดสรรงบประมาณไปจ่ายให้
อืม
คือต้องยอมรับอะว่าต้นทุนเชื้อเพลิงมันเพิ่มขึ้นหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยมันมีเรื่องของค่าพร้อมจ่ายมันมีเรื่องของการคำนวณไฟฟ้าสำรองมากจนเกินความเป็นจริงอะไรพวกอันนั้นก็มีส่วนแต่มันเป็นเรื่องของการวางแผน
ค่ะ ค่ะ
นะถามว่า ขึ้นไฟฟ้ารอบนี้เดือดร้อนไหม เดือดร้อน
ค่ะ
ขึ้นไปหกสิบตังค์เป็นเก้าสิบตังค์เนี่ยมัน
เดี๋ยวอาจารย์เขาขึ้นเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าตอนนี้ก็ไปพูดพูดกันบอกว่าค่าไฟเนี่ยจะขึ้นสี่บาท
ไม่ใช่
อ่ะต้องเข้าใจยังไงคะ
คือค่าไฟฟ้าพื้นค่าไฟฟ้าฐานตอนนี้ ถ้ายังไม่เอาว่าใช้มากจ่ายมากนะ
ค่ะ
อยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ต่อหน่วย
ค่ะ
ถ้าบวกกับค่า เอฟ ที ประมาณยี่สิบสามสตางค์มันก็ตกประมาณสี่บาท
อ๋อ
คราวนี้ที่จะขึ้นเนี่ย มันจะขึ้นอีกประมาณเจ็ดสิบสตางค์
หน่วยเป็นสตางค์นะคะ
เออหกสิบแปดสตางค์เนี่ยขึ้นไปจากสี่บาทนี่ก็จะเป็นประมาณสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์
ค่ะ
ไม่ใช่ขึ้นจากไม่ใช่ขึ้นสี่บาท
ต้องฟังแบบฟังหูไว้หู
ขึ้นสี่บาทกับขึ้นเป็นสี่กับไปขึ้นสี่บาทจะกับขึ้นจากสี่บาทเป็นสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์เนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ
ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะอันนอกเหนือจากนี้เขายังถามกันมาค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยราคาน้ำมันก็ลดลงแล้วแต่เมื่อไหร่ราคาสินค้าจะปรับตัวลดลงเดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันค่ะ
เออเออ ว้าว ว้าว
ตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านกันต่อค่ะคุณผู้ชมท่านนี้นะคะเป็นแฟนคลับรายการฟังหูไว้หูของเราเนี่ยแหละค่ะและเขาติดตามไปเมื่อเทป
ครับ
on air วันที่แปดเดือนแปดเนี่ยนะคะเขาบอกว่าฟังที่
แปด แปดเดือนแปด
ก็วันที่แปดนะคะเดือนนี้แหละ
อ๋อแปดสิงหาโอเค
ที่ผ่านมาใช่ค่ะ
วันจันทร์
และเห็นอาจารย์เนี่ยแนะนำให้ลดราคาดีเซล
อืม
แต่บ้านเราเนี่ยสินค้าและบริการต่างๆมันก็ขึ้นราคาไปหมดแล้วถ้าสมมุติว่าลดราคาดีเซลแล้วจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าราคาสินค้าและบริการมันจะลดลงค่ะ
เดี๋ยวเอาทีละอย่าง ผมบอกว่ารัฐบาล เมื่อมีการลดราคาน้ำมันดีเซลในตลาดโลกปรับตัวลดลง เอาเข้าสูตรในการคำนวณแล้ว
ค่ะ
นะเอ่อบวกลบคูณหารแล้วเนี่ย ขณะนี้กองทุนน้ำมันก็คงไม่ได้ชดเชย ผมก็บอกว่าถ้าหากอย่างนั้นเนี่ยส่วนที่พอจะหลงเหลือแล้วเอามาลดราคาหน้าสถานีบริการหรือที่ปั๊มได้เนี่ยก็ควรจะทำ
ค่ะ
แต่อย่างที่ผมบอกนะครับผมพูดผมแนะนำไม่ใช่ว่าเขาจะฟังผมนะ
แนะนำอันนี้คือแนะนำรัฐบาลแนะนำหน่วยที่เกี่ยวข้อง
เออแนะนำไอ้คณะกรรมการที่ดูแลนี่แหละไอ้สำนักงานบริหารไอ้คณะไอ้กบงเชื้อเพลิงเชื้อแพงอะไรเนี่ย
ด้านพลังงาน ค่ะ
ก็ผมแนะนำไปก็เขาไม่ทำ
ค่ะ
เขาขึ้นเขาไม่ใช่เขาขึ้น ตอนนี้ราคาน้ำมันดีเซลลดลงมาจนไม่มีการชดเชยแล้วแล้วเขาก็ทำเงียบๆตอนนี้ใครใช้น้ำมันดีเซลเนี่ยเขาเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันลิตรละเก้าสิบสี่สตางค์
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะเอาไปลดไอ้ที่เขาชดเชยก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเงินประมาณ
ค่ะ
เจ็ดหมื่น กว่าล้านเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเอาไปใช้ของเก่าเขาที่เขาติดค้างอยู่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามที่บอกว่าเมื่อไหร่น้ำมันลงมาแล้วเขาจะลงมันไม่ลงดีเซลมันไม่ลง
โอเคเพราะฉะนั้นราคานะ
มันตรึงไว้ที่สามสิบห้าบาทมันไม่ลง
ค่ะ
ที่จริงอะผมบอกว่าเฮ้ยมึงลงสักห้าสิบตังค์ก็ยังดีมันไม่เชื่อกัน
เพื่อให้ประชาชนได้ชื่นใจ
ไม่ใช่ว่าเขาจะเชื่อผมนะผมบอกก่อนนะ
ค่ะราคาน้ำมันดีเซลไม่ลงแต่ถ้าเกิดว่าในระยะต่อไปที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกมันปรับตัวลดลงและเบนซินแก๊สโซฮอล์บ้านเราก็มีการลงด้วยนะคะอาจารย์คะ
โอเคเอาว่าราคาพลังงานลดลงหมด
อ่านลดลง
อ่ะ
และเมื่อไหร่ราคาสินค้าจะปรับลงคะมันขึ้นไปแล้ว
ก็ต้องดูเป็นรายการไปก็ต้องดูเป็นรายการไป
ค่ะ
เราต้องดูว่าต้นทุนเชื้อเพลิงในระลอกแรกเนี่ย ถ้ากระทบจริงๆเนี่ยกระทบเรื่องภาคขนส่ง อันที่สองก็คือว่าบางอัน component มันอ่ะมันเกี่ยวข้อง
ค่ะ
เรื่องจากราคาน้ำมันมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้องค์ประกอบอื่นๆเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
ตรงนั้นถ้ามันไม่ลดมันก็ลดไม่ได้เออบางอันมันไม่เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเลยเอาอย่างอย่างตอนนี้รถยนต์ขายได้แต่ก็ผลิตไม่ได้เพราะว่าอะไรไม่มีไอ้ชิ้นส่วนอะไรต่ออะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ ชิปไม่มี
อันนี้มันก็เป็นต้นทุนอีกแบบหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เออรอบนี้เนี่ยการขึ้นราคาสินค้าและบริการมันไม่ใช่เฉพาะน้ำมัน
ค่ะ
มันมีเรื่องอาหารมันมีเรื่องปุ๋ยมันมีเรื่องค่าขนส่งมันมีอะไรประกอบกันหลายอย่าง
ค่ะ
นะไม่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  อย่าไปหวังเลยเออ
<laughs> อาจารย์คนละครึ่งเฟสที่ห้าที่บอกว่า
คุณคิดดูอย่างนี้อ่ะผมขายก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ
เพิ่มเป็นชามละสี่สิบ
ค่ะ
อ่ะจากสี่สิบเป็นห้าสิบ
ค่ะ
หรือสามสิบห้าเป็นสี่สิบห้าขึ้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มันมีเหรอครับ มันมีเหรอครับว่าพรุ่งนี้พอน้ำมันลงอะไรลงเนี่ยนะ <laughs> จะขายเหลือ ชามละสามสิบห้าบาทข้าวมันไก่ไอ้โทษข้าวผัดกะเพราอะไรที่กินกินกันนะสี่สิบห้าสิบจะลงมาเหลืออย่างเดิมมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นตลอดเลย
แล้วคุณต้องลืมอย่าลืมว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย เงินเดือนก็ต้องขึ้น
อืม
นี่ยังไม่ได้พูดถึงค่าแรงขั้นต่ำที่จะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาหรือจะมีผลวันที่หนึ่งมกราปีหน้านะที่จะขึ้นให้คนละสิบห้าบาทต่อ
ค่ะ เดี๋ยวเรารอพูดตอนที่เขาสะเด็ดน้ำเลยดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะไอ้คือ ถามว่า เราอยู่กันแบบไม่ต้องขึ้นเงินเดือนได้ไหม
ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะอาจารย์คะ
เออใช่ไหมถ้าเราไม่ขึ้นเงินเดือนก็ไม่ต้องขึ้นราคาสินค้าและบริการสิ
เอาสินค้าและค่าบริการต่างๆเนี่ยราคามันปรับเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการมาตรการเยียวยาจากภาครัฐหรือว่าประคับประคองจากภาครัฐคนละครึ่งในเฟสที่ห้าที่รับเงินแปดร้อยบาทสุดท้ายแล้วลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์วันไหนคะอาจารย์คะ
เอจำไม่ได้แล้วว่ะ
เหมือนว่าให้กดยืนยันสิทธิ์ในวันที่สิบเก้าสิงหาคมค่ะอาจารย์คะอันนี้เป็นต้นไปแล้วเราก็เริ่มใช้จ่าย
โอเคโอเค แล้วก็ใช้เงินตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยา
หนึ่งกันยายน
หนึ่งกันยายนไม่เกินวันที่สิบห้ากันยายนแต่ผมว่าถึงสามสิบเอ็ดกันยายน
ถึงสามสิบเอ็ด ในการใช้จ่าย
เออแต่ต้องเริ่มจ่ายก่อนนะ
แต่เราต้องแอคทีฟ ก่อน
Active Active ก่อนโอเค
ใช่ค่ะอ่ะ
ไอ้นั้นผมไม่ว่าไม่เท่าไหร่ละที่ผมว่าคนรออยู่ขณะนี้ ก็คือไอ้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ที่จะลงทะเบียนรอบใหม่
ที่จะลงทะเบียนรอบใหม่ผมดูเกณฑ์ที่ออกใหม่แล้วผมว่าคนที่เคยได้ก่อนหน้านี้ต้องถูกตัดสิทธิ์อ่ะ
เพราะอะไรคะ
โอ้เขาบอกว่า
ใช้ระบบ เอ ไอ เหรอคะ
เออใช้ระบบ เอ ไอ ไปดูว่าถ้าเกิดใครมีบัตรเครดิตอันนี้ไม่ได้เลย
อ๋อเขาใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยจะได้สแกน
มีบัตรเครดิตในชื่อคุณตัดทิ้งเลยหนึ่ง
อืม
เออคุณไปกู้แบงก์เกินเท่าไหร่ไม่รู้ล้านห้าไงเนี่ยตัดเลย
ก็ดีนะอาจารย์อย่างเงี้ยมันก็จะได้สแกนคนที่แบบเขาจนไม่จริงไง
ไม่รู้ดีไม่ดีไม่รู้ เออเออไม่ไม่พูด ไอ้พูดให้ฟังพูดให้ฟังพูดให้ฟัง
ค่ะอ่ะ คนนี้ก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์เขาบอกว่า ปีสองศูนย์กฟผ.สร้างเสาห้าร้อยกิโลวัตต์
สองพันห้าร้อยยี่สิบ
อ่า
ปีนี้มันปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
จ่ายเงิน สองพัน กว่าบาท
เออ
ปีหกสิบหรือต้นเก่าสร้างต้นใหม่ขนาดใหญ่ใจกลางแปลงนาใช้พื้นที่สองงาน
โอเค โอเค
จ่ายเงินตามราคาประเมินราคาต่อตารางวาเท่าปีสองสิบค่ะค่าเสียหายอื่นไม่ได้จ่ายบอกว่าทำถูกกฎหมายให้ไปฟ้องศาลปกครองเขาบอกว่าพอ
อืม
จะไปฟ้องก็โดนทนายเบี้ยว แล้วก็หลอก
อ้าว อ้าว
ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยไป สองแสน บาท
โอ้
ยี่สิบหก นี้สิ้นสุดการแสวงหาข้อมูล เขาสอบถามอาจารย์มาค่ะว่าอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำแง่มุมในการต่อสู้ให้มีโอกาสชนะหน่อยค่ะ
โอ้โหผมผมรายละเอียดที่คุณส่งมาแค่นี้ผมพูดอะไรไม่ได้เลย
ขอรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมคะเผื่อไป
เมื่อเมื่อ
inbox
คือ คุณเรื่องไปถึงศาลนะคุณส่งไอ้ที่ไอ้ที่คุณฟ้องเป็นคดีที่คุณยื่นฟ้องไปให้ผมอ่านดีกว่า
อ่า
จะได้รู้ว่ามันที่ตรงไหน
ค่ะ
การประเมินของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในการชดเชยการใช้พื้นที่ของคุณเนี่ยมันสอดคล้องกับความเป็นจริงไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้คุณไปเสียอะไรตั้งสองแสนค่าต่อสู้
เอาเป็นว่าส่งข้อมูลเพิ่มเติมนะคะผ่านทางไลน์ไอ
เออมามาผมข้อ
ดี at two ears
ข้อมูลมีน้อยเกินไปผมตอบอะไรไม่ได้หรอก
โอเคอาจารย์การที่มี
แล้วต้องบอกว่าอยู่ตรงไหนด้วย
อืม
ถ้าเกิดเป็นไปได้นะผมจะได้โทรศัพท์ไปคุยกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาว่ามันอยู่ตรงไหนมันแปลงของใครเออ
โอ้โห ดีจังเลยอ่ะ ยกหูตรงได้เลย
เออมันต้องเอาบอกเลยว่าแปลงไหน
ค่ะ
ชื่อเจ้าของที่ดินชื่ออะไรที่คุณมาพูดเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ตรงไหนจังหวัดไหนถนนไหนอะไรเงี้ยต้องเอาให้ละเอียดอย่างนั้น
ค่ะ ขอความชัดเจนเนี่ยนะคะอาจารย์
เออใครไปตอบได้
เคยมีหรือเปล่าที่ถึงแม้ว่าเราขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว แต่สุดท้ายเงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่ดี เดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบให้ฟังค่ะ
ไม่เคยมีครับ
อาจารย์คะ หลายประเทศหลายที่เนี่ยนะคะ
ครับ
ใช้เรื่องของดอกเบี้ย ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ และเคยมีไหมคะที่ว่าถึงแม้ว่าขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว แต่เงินเฟ้อก็ยังไม่ลงยังคงสูงอยู่ดี
เอ่อ ระหว่างที่ขึ้นดอกเบี้ยไป อัตราเงินเฟ้อที่มันเคยมีปัจจัยทำที่ให้มันปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันยังออกฤทธิ์ไม่หมดเนี่ย มันอาจจะขึ้นทั้งคู่
อ๋อ
ขึ้นดอกเบี้ยไปด้วยอัตราเงินเฟ้อก็ยังขึ้นไปด้วยแต่ในท้ายที่สุดอะ อัตราดอกเบี้ยที่มันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันต้องหักหัวลงอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่มีครับ ที่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วอัตราเงินเฟ้อไม่ลดลงนี่ไม่มีเพราะการขึ้นดอกเบี้ยทำให้ต้นทุนของทุกคนในเรื่องเงินทองเนี่ย ทั้งภาระหนี้ทั้งความสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยแล้วก็การปล่อยสินเชื่อยากลำบากเพราะเศรษฐมันจะทำให้เศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ย ชะลอตัวลง
ค่ะ
พอชะลอตัวลงเนี่ยราคาสินค้าและบริการเนี่ยมันปรับขึ้นไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่ากำลังซื้อมันหายไปในท้ายที่สุดมันก็ลง
ค่ะ
คุณต้องเข้าใจว่ามันแล้วแต่ความหนักเบาแต่ละรอบด้วยถามว่ารอบนี้หนักไหม ถ้าดูอเมริกา เก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินเฟ้อประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ บ้านเราประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
บ้านเราสามเดือนที่ผ่านมาไม่มีต่ำกว่าเจ็ดเลยค่ะ
เออก็แต่เฉลี่ยแล้วมันประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถามว่าในอดีตมันเคยขึ้นมากกว่านี้เคย
อืม
อดีตเคยขึ้นมากกว่านี้อเมริกาเนี่ยเคย ดอกเบี้ยเนี่ยเคยขึ้นไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราทุกคนก็รู้ว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันบ่อนเซาะ มันทำให้ผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจเนี่ย ขยายตัว มันไม่ทันเงินเฟ้อเนี่ยมันเท่ากับจนลงนะผมบอกก่อนนะเออเออ
นั่นสิเออและแต่ละรอบก็ใช้เวลาในการแก้ไขเนี่ยไม่เท่ากันด้วยนะคะอาจารย์เรื่องของการเมืองบ้างค่ะการที่มีการไปยื่นกกต.ให้เอาผิดกับนักการเมืองที่รับเงินในกรณีที่มีแชทไลน์หลุดออกมาเนี่ยนะคะ
ครับ อือหือ
มีแนวโน้มไหมคะที่พรรคใหญ่จะถูกลงโทษให้ถูกยุบพรรคค่ะ
อันนี้คุณพงเพ่งเล็งไปที่ ต้องถามว่าคนรับเงินเอาเอางี้ก่อนเอาทีละ step
ค่ะ
step แรกเนี่ย ใครรับ ข้อเท็จจริงยังไง
ค่ะ
อันนั้นประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
เท่าที่ทราบมันเป็นพรรคเล็กเนี่ย รายชื่อที่ออกมาเนี่ยมันเป็นพรรคเล็กมันเป็นพรรคเล็ก
ที่หลุดออกมา
แล้วรับกันยังไงอันนี้ข้อเท็จจริงไม่ยังไม่รู้
ค่ะ
แล้วมันจะไปโยงกับพรรคใหญ่ยังไงครับอาจจะไปโยงกับพรรคใหญ่ที่มีข่าวว่าคล้ายๆก็ไปรับสถานที่หนึ่ง
อ่า
ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยเเป็นคนสำคัญในอีกพรรคหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมว่าข้อเท็จจริง ที่กกต.จะต้องสืบสวน ทั้งทางลึก ทั้งทางเปิดเผยทั้งเรียกคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงเนี่ยต้องรอตรงนั้นก่อน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมันถึงจะว่ากัน มันมันคงแบบว่าด้วยข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยขาดวิ่นอย่างเงี้ย
อาจจะไฮไลท์ที่คำว่าข้อเท็จจริงนะคะอาจารย์คะการที่การเมืองเราเนี่ยมุ่งแก้กฎหมายลูกแล้วก็มีสูตรหารร้อยหารห้าร้อยบัตรใบเดียวบัตรสองใบอะไรก็ตามแต่ผลจะออกมายังไงก็ไม่ทราบแหละแต่ท้ายที่สุดมันยังมี
อืม
เรื่องนี้อยู่คือท้ายที่สุดเรายังไม่ได้มีการแก้ไขเรื่องสวสองร้อยห้าสิบเสียงสุดท้ายผลลัพธ์ยังไงมันก็ออกมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าคะต้องแยกแยะยังไงคะ
คืออย่างนี้ บทบัญญัติ ที่เกี่ยวกับสวที่มันเป็นจุดที่ทำให้หลายคนเนี่ย คิดว่าการเมืองเนี่ยมันขาดขาดวิ่นวิ่นเนี่ย
ค่ะ
มันคือบทเฉพาะกาล
อืม
ที่งดใช้รัฐธรรมนูญผมจำมาตราไม่ได้นะมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องใช้เสียง เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แต่เดิมนะ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับสว
ค่ะ
แต่ในบทเฉพาะกาลเนี่ยไปเขียนเอาไว้ว่าให้สมาชิกวุฒิสภาจำนวนสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย เป็นองค์คณะ ในการลงมติต้องเสียงเกินกึ่งหนึ่ง ของสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดตามจำนวนเต็มก็เจ็ดร้อยห้าสิบ ตามจำนวนที่ถัดทอนลงมาคือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงอันนี้มันอยู่ในบทเฉพาะกาล บทเฉพาะกาลกำหนดเอาไว้ว่า สมาชิกวุฒิสภาที่จะมาลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย มีกำหนดระยะเวลาเป็นเวลาห้าปี
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าสมาชิกวุฒิสภาที่เข้ามารับตำแหน่งรอบนี้เนี่ยน่าจะเข้ามารับตำแหน่งประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนที่มีการเลือกตั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นบทเฉพาะกาลก็จะครอบคลุมระยะเวลาไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
เมื่อครบตอนนั้นปั๊บเนี่ยตรงนั้นก็หายไปถ้าคุณทนรอได้อีกสองปี
อ๋อ
สวก็ไม่มีสิทธิ์จะมาลงเลือกนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
แต่ครั้นี้มันจะเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งในปีหน้า
ค่ะ
สมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสภาเจ็ดร้อยห้าสิบที่จะไปลงคะแนนให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
มันก็ผูกโยงอย่างนี้ว่าถ้าคุณมีสองร้อยห้าสิบในมือคุณไปหามาสักสองร้อย สองร้อยห้าสิบอย่างที่ครั้งที่แล้วก็หามาได้สองร้อยห้าสิบห้าคุณก็เป็นนายกรัฐมนตรีได้เพราะเสียงมันเกินกึ่งหนึ่ง
อืม
สองร้อยห้าสิบบวกกับร้อยหนึ่งคุณก็สามร้อยห้าสิบแล้วสองร้อยห้าสิบเต็มพิกัดคุณบวกอีกสองร้อยคุณก็ได้สี่ร้อยห้าสิบ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะใช้สูตรนี้ได้ตายตัวถ้าหากว่าเขาไม่สามารถรวบรวมเสียงของคนที่จะสนับสนุนเขาในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้เกินครึ่งเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่เขาก็ไม่มีทางจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนั้นหรอก
เออ เรื่องการเมืองเนี่ยมันซับซ้อนนะ
มันถึงได้มีการพูดถึงว่าเอาพรรคฝ่ายค้านไปรวมตัวกันให้มันเกินสองร้อยห้าสิบหรือได้สามร้อยอย่างเงี้ยก็ยันประยุทธ์ไม่ให้กลับมาเป็นนายกได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบู๊
เออ อาจารย์คะเรื่องของโศกนาฏกรรมผับเมาน์เทนบีที่เกิดขึ้นทำไมเราไม่เคยเรียนรู้จากอดีต ในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ข้อคิดหรือว่ามุมมองเรื่องนี้ยังไงดีคะ
คือ มันสะท้อนน่ะ มันสะท้อนว่ากลไกในระบบเนี่ย มันเน่าเฟะ แล้วแต่ว่าวันไหนไปแตะตรงไหน
ค่ะ ระบบในที่นี้คือ
แตะตรงไหน ตั้งเรื่องการอนุญาตเรื่องการดูแลเรื่องการกำกับเรื่องกฎหมายกฎเหมยเนี่ย
อ่า ค่ะ
แตะไปตรงไหนเนี่ยหนองแตกทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
มันมันมันเป็นปัญหามาก่อต่อเนื่อง
ค่ะ
คือ คนจะทำให้ถูกกฎหมายก็มีต้นทุน ต้นทุนสูงมาก คนทำผิดกฎหมายก็ต้องอาศัยคนคุ้มครอง
อืม
มันก็ลูบหน้าปะจมูก
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่กรณีนี้หรอกก่อนหน้านี้อะไรที่แถวทองหล่อ
สันติก้า
แซนติก้า
ผับ
ผับ ก่อนหน้านี้ก็มีโรงงานไหม้คนตายไปเลยมัน
อีกหลายที่ <laughs> อาจจะได้แต่ถอนหายใจนะคะ สุดท้ายแล้วมันต้องสังคายนานั่นเองค่ะ อ่ะ วันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ